เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมนาย CJ ก็จะพามา ให้ดูเกี่ยวกับเกม Townstar นะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะ Godot นะครับ เป็นเวอร์ชัน Godot ก็ใครที่เคยเล่น Townstar เมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เขาทำเวอร์ชันใหม่มาละนะครับ มันแก้ปัญหาเรื่องที่แบบพวกแฮกเกมเข้าไปโกงนะครับ ตอนนี้เดือนพฤษภาเนาะในแต่ละปีอ่ะGala Games เขาจะมีการจัดกิจกรรมนะครับ ที่ชื่อว่า Mayhem ใครที่เข้ามาเล่นเกมเนี่ยก็จะได้เงินได้รางวัลไป ซึ่งมัน เงินรางวัลอ่ะมันก็แจก อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าเอ๊ะมันมีโอกาสสำหรับคนที่แบบสายฟรีอ่ะแบบไม่ต้องลงทุนเลยยังไงนะครับ ตอนนี้มันมี การแข่งนะครับ 12 ครั้งนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่นะครับ สัปดาห์ 12 สัปดาห์นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ 10 พฤษภา ไล่ไปเลยนะครับ จนถึง 26 กรกฎาคม แข่งกันยาวๆ 3 เดือนนะครับ ทีนี้มันจะมีภารกิจนะครับ ที่เขาให้เราทำ อันนี้เป็นรางวัลพิเศษนะครับ ซึ่งไอ้รางวัลพิเศษเนี่ย มันเป็นโอกาส ผมมองว่ามันเป็นโอกาสสำหรับคนที่แบบเฮ้ย ลองเข้ามานะครับ แล้วคุณก็ได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับไปนะครับ นี่ มันโคตรง่ายเลยนะ คือแค่คุณเข้าเกมมา1ครั้งนะ แล้วคุณ เชื่อมต่อ Discord แล้วคุณขายอะไรก็ได้ในเกมนะ10 ครั้งคุณได้ละ100กาล่า นะครับ นี่ขาย50 ครั้งคุณได้ละ200กาล่า ทำไอเทม meta นะครับ10 ครั้งใน1เกมขึ้นไปนะ ได้ละ400กาล่า เนี่ย อันเนี้ยคือถ้าคุณเล่นอ่ะ แค่เล่นอ่ะขำๆน่ะได้แน่ๆ ตรงนี้นะ100 200 400เนี่ยนะ ได้แน่ๆ ทีนี้ถ้าคุณเริ่มเล่นเก่งนะครับ ใครที่ผลิต ของ meta ได้อ่ะ ยังไงยังไงคุณก็ติดอยู่ละ top 1,200เนี่ย นะครับ เพราะคนแข่งมันไม่ได้เยอะนะครับ มันมีแค่ 2,000 กว่าคนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณติด top 1,200เนี่ย คุณได้ละ800กาล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า100 200 400 800เนี่ย ทั้งหมด 1,500 กาล่าเนี่ยได้แน่ๆนะครับ ส่วนใครเล่นเก่งเนี่ย แล้วคุณแบบติด top 1,200 7สัปดาห์ นะครับ ติด top 800 1ครั้งนะครับ จากทั้งหมด 12 เนาะขอแค่ติด top 800 1ครั้ง แล้วก็ 1,200 7ครั้งเนี่ยได้มา 1,600 กาล่า ส่วนอันนี้ค่อนข้างยากนะ 3,200 กาล่าเนี่ย ก็คือจะต้องมีเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือติด Top 500 นะ ซึ่งอันเนี้ยยากสำหรับสายฟรีนะยาก แต่ถ้าใครลงทุนแบบซื้อ NFT มาเล่นอ่ะ ก็ง่ายอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมมองว่าเนี่ยมือใหม่อ่ะเล่นได้แน่ๆเนี่ยได้แน่ๆติดไม้ติดมือกลับไป 1,500 กาล่า ก็ตอนนี้กาล่าละบาทเนาะ ก็ตีว่าได้เงินกลับไป 1,500 และทีนี้อันนี้มันเป็นรางวัลความสำเร็จมันเป็นแบบเงินพิเศษเนาะแต่ในการแข่งอ่ะมันจะมีเงิน นะครับเป็น reward ให้อีกนะครับ อ่ะนี่นะครับ จะให้ดูตารางนะครับ เนี่ย ถ้าคุณติด top 1เนี่ยคุณได้ไป 40,000 กาล่าเนี่ยเห็นไหมที่1โหได้ 40,000 บาทเลยนะ ผมตีว่าตีกาล่าละบาทนะ เนี่ย ก็คือถ้าคุณติด top 1,200เนี่ยคุณได้ติดไม้ติดมือไป100 บาทเนาะ100 กาล่าเนี่ย150 กาล่าและยังมี NFT นะครับไอ้พวก NFT พวกเนี้ย นะครับแข่งทั้งหมด12สัปดาห์เนาะ มันก็จะทำให้เราแบบ มันจะเป็นแบบตัวเร่งผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราอยากเอาไปขายก็ไปขายต่อได้นะครับใน OpenSea อะไรอย่างเงี้ย แต่รางวัลมันค่อนข้างน้อยเนาะทีนี้ การแข่งอะนะครับถ้าคุณสมัครกาล่าเข้ามาเนาะนี่สมมุติว่าสมัครแล้วเนาะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะใครแบบอยากลองอ่ะ ก็ลองสมัครดูทีนี้เข้ามานะครับเข้ามาที่เกมตรงนี้นะครับแล้วกด play นะครับนี่เลยมาอันแรกเลยกด play เสร็จปุ๊บ มันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับทีนี้ไอตัวที่แข่งอ่ะคืออันขวานะครับ อันขวาคืออันนี้เนาะ เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมตอนเนี้ยมันจะมีโจทย์ให้เรานะครับอันนี้กำลังแข่งอยู่นะครับจะจบภายในอีก2วัน3ชั่วโมงเนี่ย นะครับ อันนี้ meta ก็คือให้ขายพิซซ่าหน้ากุ้ง เนาะเนี่ยโจทย์อันใหม่ก็คือ พิซซ่าหน้าชีสอะไรสักอย่างหน้าชีสเนี่ยอีก5วันจะแข่งอันนี้ก็คือ มันเพิ่งแข่งสัปดาห์แรกนะครับอันนี้สัปดาห์ที่2ถัดไปเนาะมันก็จะบอกเนี่ยจะเริ่มในอีก5วันเนาะ ก็คือมันจะแข่งเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ มีเวลาพักประมาณ3วันในแต่ละวีคเนาะ ก็คือหลักๆอ่ะคุณจะต้องเปิดคอมทิ้งไว้นะครับ มันต้องเปิดทิ้งนะ ตอนเนี้ยณตอนนี้นะแต่ในอนาคตคิดว่ามันจะมีโหมดออฟไลน์นะครับก็คือสร้างเมืองเสร็จคุณไม่ต้องเปิดทิ้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นบางคนอ่ะไม่สะดวกที่จะเปิดคอมทิ้งเขาก็ไม่ค่อยเล่นกันเนาะ นี่เดี๋ยวผมปิดเพลงก่อน เสียงมันกระตุกกึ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 กนะครับอันนี้คือผมทำเสร็จแล้วแหละนะครับทำเสร็จแล้ว meta นี้ขายพิซซ่าหน้ากุ้ง ทีนี้ลืมบอกไปในกรณีที่เราเข้าหน้าเมื่อกี้ แล้วเรามองไม่เห็นห้องนะครับ ไอห้องที่ผมชี้ด้านขวาให้เราทำยังไงให้เราเข้ามาที่ setting ของเบราว์เซอร์นะครับ Setting ของเบราว์เซอร์แล้วเราก็เลือกนะครับ ภาษานะครับ ทีนี้ ให้เรา add ภาษาอังกฤษเข้าไปนะครับ แค่นี้เลย add ภาษาอังกฤษเข้าไป มันจะมองเห็นห้องแข่งนะครับ ถ้าเราไม่ทำอ่ะ มันจะมองไม่เห็นนะครับสำหรับคนไทยนะ นั่นแหละ add แค่ภาษาเข้าไป เนาะ ซึ่งในเกมเนี่ยมันก็จะมี นะครับ ให้เราดูว่าเราอันดับเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่อันดับ700กว่า อันนี้คือไม่ได้ลงทุนนะ สายฟรีล้วนๆเลย ก็ ค่อนข้างง่ายนะครับ ค่อนข้างง่าย เอาจริงๆอ่ะ ค่อนข้างง่าย มันจะยากตรงที่ว่า เกมมันค่อนข้างใช้เวลานะครับ ก็คือตอนแรกมามันจะเริ่มจาก เมืองที่เป็นป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ค่อยตัดไม้เลี้ยงไก่ เอาไข่ไปขาย หรือใครจะไปเลี้ยงแกะ เอาขนแกะไปขายนะครับ มันแล้วแต่เลยว่าเราจะเริ่มยังไง จะออกแบบเมืองยังไงนะครับ แล้วสุดท้ายมาวัดกันที่ว่าใครผลิตผลผลิตได้ไวกว่ากัน และขายได้เยอะกว่ากันอะไรประมาณเนี้ย นะครับ มันวัดกันที่ดาวตรงนี้นะ เนี่ย ก็ เผื่อใครอยากลองเนาะอันนี้ก็เอามาแนะนำนะครับ เพราะว่า เผื่อบางคนแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วมีคอมว่างๆอยู่ก็ลองเอามาเล่นดูนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ผมมาแนะนำนะครับ รายละเอียด ของ Townstar เนี่ยลองไปศึกษาค้นใน YouTube เอานะครับ มีคนสอนเยอะแยะละนะครับ โอเค คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่แบบอยากหารายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้มันมีกิจกรรมจัดอยู่ก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ